ครับเรื่องต่อไปนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือเรื่องของพระศิวะภาคดุร้ายนะครับแล้วก็พระศิวะผู้ปราบอสูรนะครับ พระศิวะผู้ดุร้ายเนี่ยจะมีชื่อว่าไพราวะนะครับนะเป็นพระศิวะผู้ทำลายหรือผู้โกรธนะครับเน้นความโกรธเน้นการทำลายเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับบางทีแล้วพระศิวะในภาคนี้ก็จะปรากฏอยู่กับพวกศูทรเนี่ยที่เป็นชนชั้นต่ำสุดของอินเดียเนี่ยบูชาพระศิวะในภาคของไพราวะนะครับ ในตามตำนานบอกว่าพระศิวะเนี่ยนะครับแสดงความพิโรธอย่างมากเลยเมื่อพระพรหมโกหกนะครับตอนที่พระพรหมเนี่ยนะบอกว่าตนเองค้นพบยอดของศิวลึงในลิงโคทภพนะลิงโคทภวมูรตินะครับด้วยพระศิวะพิโรธจึงตัดหัวพระพรหมออกหัวหนึ่งนะครับใน ตำนานตอนนั้นเนี่ยนะฮะจะเรียกพระศิวะผู้ตัดหัวพระพรหมเนี่ยเรียกว่าพรหมศิรัชเฉทกะมูรตินะครับเมื่อตัดเศียรแล้วเนี่ยพระศิวะก็ นะฮะด้วยความพิโรธนะครับนะฮะนะ มีหัวพระพรหมเข้ามาอยู่ที่มือนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะสลัดหัวพระพรหมออกไปได้นะครับเพราะว่ามีคำสาปว่าถ้าใครก็ตามตัดหัวพระพรหมนะครับนะจะต้องเดินป่าจะต้องเดินแสวงบุญ12 ปีนะครับในท่าเปลือยกายนะครับนะเพื่อให้หัวพระพรหมเนี่ยหลุดออกมานะครับนะฮะพระศิวะจึงเดินแสวงบุญเปลือยกาย 12 ปีจนกระทั่งพระเศียรของพระพรหมเนี่ยหลุดออกมาจากมือของพระศิวะที่เมืองพาราณสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของประติมากรรมเนี่ยนะครับจะมีลักษณะยังไงบ้างนะครับนะพระศิวะตาถลึงนะครับด้วยความดุร้ายมีผมที่ลุกขึ้นเหมือนกับเปลวไฟเรียกว่าผมชวาลเกตนะครับมีงูพันรอบเอวนะครับแล้วก็เปลือยกายนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าทางเนี่ยดูคล้ายกับภิกษาตนมูรติที่เคยสอนไปแล้วแต่ผมว่าภิกษาตนมูรติเนี่ยไม่ได้มีความดุร้ายไม่ได้มีผมเป็นชวาลเกตไม่ได้มีเขี้ยวไม่ได้มีตาที่ถลึงลุกโพลงนี้นะครับ ถ้าดูทางด้านพระหัตถ์ซ้ายล่างนะครับจะเห็นว่านี่คือบาตรขอทานนะครับที่มาจากหัวกะโหลกพระพรหมหรือว่ากปาละนะฮะ นะซึ่งกลายเป็นบาตรขอทานไปด้วยนะครับและมีหมาตัวหนึ่งที่กำลังเดินเลียตามเลียเลือดที่ตกลงมาจากพระเศียรของพระพรหมนะครับด้านของถืออื่นๆเนี่ยก็เป็นของถือพระศิวะโดยปกตินะครับถือตรีศูลถือบันดอกถืองูอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือพระไพรวะนะครับ พระศิวะในภาคอื่นๆที่แสดงการสังหารอสูรเนี่ยจะมีมูรติที่ลงท้ายด้วยคำว่าสังหารนะครับอย่างเช่นคชาสูรสังหารมูรตินะครับก็แปลตรงตัวว่ามูรติที่สังหารอสูรรูปช้างนะครับ นะตามสมการทางปฏิมานวิทยาเนี่ยช้างเนี่ยมีผิวสีเทานะครับแสดงว่าเป็นเมฆฝนเมื่อเมฆฝนมาบดบังความสว่างจากพระอาทิตย์แสดงว่าช้างคืออวิชชาหรือความมืดก็ได้นะครับ อันธกาสูรนะครับเป็นอสูรตนหนึ่งเนี่ยเป็นอสูรในความมืดนะครับมีลูกน้องคือคชาสูรคชาสูรเนี่ยแสดงว่าเป็นลูกน้องของอสูรในความมืดอีกทีหนึ่งนะฮะนะเมื่ออันธกาสูรหรืออสูรในความมืดต้องการที่จะรบกับพระศิวะจึงส่งคชาสูรเนี่ยมารบกับพระศิวะก่อนนะครับส่งลูกน้องมาก่อนนะครับก่อนที่ตัวเองจะจัดการนะครับ นะ พระศิวะนะครับฆ่าคชาสูรได้แล้วถลกหนังเนี่ยแล้วแผ่ออกเห็นไหมฮะอันนี้พระศิวะกำลังเต้นรำอยู่บนหัวช้างนะครับแล้วหนังช้างเนี่ยกระจายไปด้านบนมีขาช้างมี หางช้างนะครับลอยอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับแสดงว่าพระศิวะเนี่ยทรงชนะคชาสูรแล้วนะครับ พระศิวะตามสมการเนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างนะครับศิวลึงที่ลุกขึ้นมานะครับขึ้นมาจากแผ่นดินเนี่ยก็มีเปลวไฟลุกขึ้นมาด้วยแสดงพระศิวะเป็นสมการเดียวกับแสงสว่างนะครับพระศิวะเนี่ยทรงเป็นสมการเดียวกับเปลวไฟอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าพระศิวะทรงเผากิเลสนะฮะเผาเท่ากับไฟพระศิวะทรงเป็นตปัสวีผู้เผากิเลสเผากิเลสคือไฟเพราะฉะนั้นไฟสี่สมการเท่ากับแสงสว่างนะครับตาทั้งสามข้างพระศิวะข้างหนึ่งเป็นพระอาทิตย์ข้างหนึ่งเป็นพระจันทร์ข้างหนึ่งคือไฟนะครับเพราะฉะนั้นตาทั้งสามพระศิวะก็เป็นไฟ สรุปแล้วพระศิวะเนี่ยคือไฟหรือแสงสว่าง <coughs> นะครับเมื่อพระศิวะปราบอสูรจึงต้องปราบอสูรในความมืด นะครับคชาสูรคือสัญลักษณ์ของความมืดอย่างหนึ่งนะครับนะเมื่อปราบแล้วพระศิวะทรงเต้นบนหนังช้างก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นแสงสว่างแห่งจักรวาลที่แผ่ท่ามกลางความมืดของอวิชชาครับ เมื่อ คชาสูรถูกปราบแล้วนะครับตัวพี่ใหญ่ก็คืออันธกาสูรเนี่ยนะครับก็มารบกับพระศิวะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าอันธกาสูรเนี่ยเป็นจริงๆและเป็นลูกของพระศิวะกับพระอุมานะครับแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระอุมาเนี่ยนะฮะอยากจะล้อเล่นกับพระศิวะก็เลยเอาพระหัตถ์ไปปิดตาทั้งสามข้างพระศิวะปิดตาสองข้างพระศิวะโทษนะครับปิดแค่สองข้างพระศิวะนะฮะนะเมื่อปิดตานะฮะปรากฏว่าพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยดับนะฮะบางตำนานบอกว่าปิดตาสามข้างเลยก็คือไฟก็ดับไปด้วยนะครับด้วยความตกใจพระศิวะเนี่ยกับความมืดบอดด้วยความมืดบอดเนี่ยทำให้เกิดอสูรตาบอดขึ้นมาชื่อว่าอันธกาสูรอันธกะแปลว่าตาบอดนะครับภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียกว่ามืดมนอนธการคำว่าอันทะอันนี้เป็นคำเดียวกันนะครับนอนหนูทอทงนะครับไม่ใช่นอนนินทอนางมนโทนะอย่าเขียนผิดนะครับ อันทะนอนินทรมโทแปลว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับแปลว่าไข่นะฮะโอเคนะฮะล้อเล่น <laughs> สนุกสนุก โอเคคราวนี้ นะอันธกาสูรเนี่ยเมื่อเป็นอสูรแห่งความมืดบอดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแม่ของตัวเองคือใครคือนางปารวตีนั่นเองนะครับอันธกาสูรก็เลยต้องการที่จะแต่งงานกับปารวตีนะครับนะลงก็ส่งคชาสูรมารบกับพระศิวะก่อนส่วนตัวเองเนี่ยไปฉุดนางปารวตีนะครับพระศิวะเสด็จมานะอันนี้เป็นพระรูปพระศิวะนะครับนี่นางปารวตีนะครับนะพระศิวะเสด็จมาเสร็จปุ๊บนะฮะอันธกาสูรนั้นเนี่ยลอยอยู่บนฟ้าเอาความมืดเนี่ยปกคลุมโลกอยู่นะครับพระศิวะยืนด้วยท่าอาริทะท่าอาริทะคือท่าที่งอเข่าข้างหนึ่งเป็นท่าในการออกสงครามนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากท่าที่กำลังจะยิงธนูนะครับ ต้องยืนงอเข่าข้างหนึ่งนะครับและแผ่หนังช้างของคชาสูรที่รบชนะไปตะกี้เนี่ยนะครับโดยรอบเห็นไหมฮะเห็นหูเห็นหัวช้างเห็นหนังช้างอยู่ตรงนี้นะครับแล้วใช้ตรีศูลเนี่ยแทงลงไปบนฟ้าไปโดนอันธกาสูรนะครับนะแล้วเลือดอันธกาสูรก็ตกลงมาแล้วพระศิวะก็ใช้กปาละหรือถ้วยเนี่ยรองเลือดนะครับที่ตกลงมาจากอันธกาสูรเพราะตำนานบอกว่าเมื่อเลือดของอสูรตกมาที่พื้นก็เกิดอสูรตัวใหม่ขึ้นมาทำให้พระศิวะต้องใช้กปาละเนี่ยรองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พระศิวะก็มีชัยชนะเหนืออสูรในความมืดนะครับ พระศิวะทรงปราบอสูรที่สำคัญอีกตำนานหนึ่งก็คือตรีปุรันตกะมูรตินะครับพระศิวะทรงปราบอสูรสามเมืองตรีปุระคือสามเมืองนะครับอันตกะแปลว่าผู้ฆ่าหรือผู้ที่ทำให้จบนะครับมูรติแห่งผู้ฆ่าเมืองอสูรแห่งตรีปุระนะครับตรีปุระเนี่ยนะฮะคือ เดิมเนี่ยมีอสูรอยู่3ตนนะครับอสูรสามตนเนี่ยขอพรจากเทพเจ้าบอกว่าขอให้มีปราสาทสามหลังปราสาทหลังหนึ่งอยู่บนโลกมนุษย์ปราสาทหลังหนึ่งลอยอยู่บนฟ้าปราสาทอีกหลังหนึ่งลอยอยู่บนสวรรค์นะครับปราสาททั้งสามเนี่ยจะโคจรไปรอบจักรวาลเลยนะครับจะมีแค่พันปีเท่านั้นเองที่จะมาตรงกันนะฮะเมื่อมาตรงกันเสร็จปุ๊บและถ้าตนเองจะตายก็ขอให้มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยยิงธนูนะครับให้โดนปราสาททั้งสามหลังด้วยธนูเพียงดอกเดียวนะครับอสูรทั้งสามก็จะตายนะครับปราสาทระเบิดบึ้มตายห่าไป <laughs> นะฮะ โอเคนะ คราวนี้ เกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ไปมาอสูรขอพรอย่างนั้นนะคืออสูรเนี่ยเกือบกลายเป็นอมตะอยู่แล้วนะฮะเกือบจะกลายเป็นอมตะเพราะไม่มีใครที่จะรอพันปีแล้วก็สามารถที่จะยิงธนูได้ด้วยเสี้ยววินาทีนั้นเพียงดอกเดียวนะครับอสูรก็เกิดเป็นอมตะนะครับ อำนาจของอสูรก็มีมากมายจนสามารถครอบคลุมได้ทั้งสามโลกนะเทวดาต่างๆต่างเกรงกลัวอสูรสามตนนี้มากนะครับก็เลยไปขอให้พระศิวะแล้วก็พระวิษณุเนี่ยนะครับลงมาปราบนะครับแต่พระศิวะและพระวิษณุเนี่ยตรัสว่า ตอนนี้อสูรยังเป็นผู้ครองผู้ที่มีธรรมะอยู่นะครับยังบูชาพระศิวะกับพระวิษณุอยู่ตนเองเนี่ยปราบไม่ได้หรอกนะครับพระวิษณุเลยอาสาบอกว่าจะทำให้อสูรเนี่ยกลายเป็นอาธรรม นะการกลายเป็นอาธรรมได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าธรรมะคือความจริงของจักรวาลอาธรรมคือความเท็จของจักรวาลนะครับ นะเพราะฉะนั้นพระวิษณุจึงอวตารไปเป็นพุทธเจ้านะครับตามตำนานบางตำนานบอกว่าอวตารไปเป็นพุทธเจ้าบางตำนานบอกว่าอวตารไปเป็นนักบวชนะครับนะต่างศาสนาแล้วก็ไปหลอกล่อให้อสูรทั้งสามตนเนี่ยเลิกนับถือศิวลึงนะครับซึ่งเป็นการผิดธรรมะนะครับผิดออเดอร์จักรวาลผิดความเป็นจริงจักรวาลนะครับในมุมมองศาสนาฮินดูบอกว่าศาสนาอื่นๆคือการผิดธรรมะนะครับเป็นอธรรมนะฮะเมื่อ ผิดออเดอร์จักรวาลผิดความจริงจักรวาลแล้วนะครับเทพเจ้าต่างๆจึงมีสิทธิ์ในการที่จะฆ่าอสูรสามตนนั้นนะครับพระศิวะทรงรวบรวมพลังอำนาจของเทพเจ้าทั้งหมดในศาสนาฮินดูนะครับโปรดให้พระพรหมเป็นสารถีโปรดให้พระวิษณุเป็นศรนะฮะพระศิวะเองเป็นผู้หญิงแล้วก็เกิดรถขึ้นมาที่มีพระสุริยะแล้วก็พระจันทร์เนี่ยเป็นล้อรถนะครับนะเทพเจ้าในศาสนาฮินดูทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็นบุคลิฐานของธรรมะของจักรวาลเพื่อปราบอสูรที่เป็นอธรรมนะฮะ แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องตรีปุรันตกะเนี่ยคงจะแต่งขึ้นเมื่อเกิดคู่แข่งที่สำคัญขึ้นมาคือศาสนาพุทธนะครับที่พยายามจะเคลมว่านะฮะนะตัวเองเนี่ยเป็นธรรมะนะครับต่อต้านกับไสยวนิกายหรือพระศิวะที่บอกว่าตัวเองก็คือธรรมะเหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้จึงเกิดตำนานนี้ขึ้นมาเพื่อพยายามที่จะเคลมว่าแท้จริงแล้วธรรมะหรือออเดอร์จักรวาลเนี่ยคือ ศาสนาฮินดูและโดยเฉพาะยิ่งไสยวนิกายนะครับโอเค คราวนี้ พอพระศิวะนะครับขี่บนรถม้านะครับที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเมื่อปราสาทมาตรงกันพระศิวะก็ใช้เพียงธนูเพียงดอกเดียวเนี่ยนะศรเพียงดอกเดียวยิงโดนปราสาทสามหลังนะครับพินาศไปนะครับนะใน metaphor หรือว่าในการเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งนะครับก็คือพระศิวะเนี่ยทรงทำลายโลกทั้งสามนะครับทรงทำลายโลกที่แบ่งเป็นท้องพื้นดินท้องฟ้าสวรรค์เพื่อให้คนเนี่ยสามารถบรรลุไปถึงโมกษะได้นะฮะ อันนี้ภาพนี้เป็นภาพของพระศิวะถือคันศรเห็นไหมฮะถ้าถือคันศรเนี่ยนะก็แสดงว่าเป็นพระศิวะปางตรีปุรันตกะมูรติโดยปกติแล้วพระศิวะนี่จะถือตรีศูลนะครับเป็นหลักนะแต่ถ้าพระศิวะถือคันศรขอให้รู้เลยว่านี่คือพระศิวะปางตรีปุรันตกะมูรตินะฮะ อันนี้เป็นภาพสลักที่ถ้ำเอโลล่านะครับจะเห็นว่าพระศิวะเนี่ยยืนในท่าอริทะท่าออกสงครามนะครับกำลังยิงธนูนะครับไปโดนปราสาทสามหลังซึ่งอยู่ด้านบนนะครับนะแล้วรถม้านี้มีพระพรหมเป็นสารถีตามคัมภีร์ที่บอกว่าพระพรหมเป็นสารถีให้กับพระศิวะนะครับส่วนพระวิษณุเป็นลูกศรนะครับอันนี้นะผมถ่ายมาจากประติมากรรมชิ้นหนึ่งเป็นประติมากรรมพระศิวะที่ถือลูกศรและมีรูปพระวิษณุอยู่ที่ลูกศรแสดงว่าประติมากรรมชิ้นนี้แสดงภาพของตรีปุรันตกะมูรติที่มีพระวิษณุเนี่ยนะแปลงเป็นลูกศรนะครับส่วนภาพนี้เป็นพระศิวะนะครับคราวนี้ยืนที่ท่ายืนเนี่ยแปลกมากเลยพระหัตถ์หนึ่งทั้งสองพระหัตถ์เนี่ยทำท่าทางอย่างนี้ เหมือนงอนิ้วอย่างนี้นะครับท่านี้เราเรียกว่ากัตกะมุทรากอไก่ตอปตักกอไก่นะครับกัตกะแปลว่าวงแหวนนะครับจริงๆแล้วเป็นท่าในการถือของนะ เขามักจะทำเป็นท่าวงแหวนเนี่ยจะถือของอะไรก็ได้นะครับถือแก้วน้ำอย่างนี้นะใช้ท่ากัตกะนะครับนะถ้าเกิดว่าทำพระหัตถ์สองข้างข้างหนึ่งกัตกะอย่างนี้ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเนี่ยถือคันศรอีกข้างหนึ่งถือลูกศรนะครับเพียงแต่ว่าพระหัตถ์เนี่ยได้ลูกศรและคันศรได้หายไปแล้วนะครับถ้าเห็นอย่างนี้เรารู้เลยว่านี่คือพระศิวะปางตรีปุรันตกะมูรตินะครับ พระศิวะปราบอสูรเรื่องสุดท้ายนะครับที่จะคุยกันนะครับแต่ว่าแปลกมากเลยตอนตำนานนี้นะครับแทนที่จะชื่อว่าสังหารกับเรียกว่าอนุเคราะห์นะครับก็คือตอนราวนานุครหมูรติหรือมูรติแห่งการอนุเคราะห์ราวนะ ราวนะเป็นชื่อหนึ่งของทศกัณฐ์นะครับแต่ในอินเดียเรียกว่าราวนะนะครับแปลว่าร้องนะฮะร้องโหยหวนนะครับครั้งหนึ่ง ทศกัณฐ์นะครับต้องการที่จะแสดงอำนาจนะครับจึงเข้าไปเขย่าเขาไกรลาสของพระศิวะอันนี้คือทศกัณฐ์กำลังเขย่าภูเขาไกรลาสเห็นไหมฮะทศกัณฐ์มีคนเป็นยักษ์ที่มีหลายเศียรหลายกรนะครับกำลังเขย่าภูเขา ด้านบนภูเขาเนี่ยมีภาพของอุมามเหศวรนะครับผู้มาตกพระทัยมากนะครับรวมทั้งสัตว์ต่างๆในเขาไกรลาสเนี่ยตกใจมากเลยแต่พระศิวะไม่ตกใจเลยนะครับใช้แค่ทางเท้านะครับเหยียบภูเขาภูเขาก็ทับทศกัณฐ์อยู่พันปีจนกระทั่งทศกัณฐ์ร้องโหยหวนนะครับ นะฮะทศกัณฐ์จึงเริ่มสรรเสริญพระศิวะนะครับบางตำนานบอกว่าทศกัณฐ์เนี่ยได้ตัดหัวตัวเองแล้วก็นะครับใช้ พิณจะเอามาทำเป็นพิณนะครับร้องเพลงสรรเสริญพระศิวะนะครับท้ายสุดแล้วพระศิวะพอพระทัยนะครับจึงรับเอาทศกัณฐ์มาเป็นผู้ศรัทธาในพระองค์และทศกัณฐ์จริงๆแล้วเป็นไสยวนิกายนะครับบูชาพระศิวะนะครับนะบางตำนานก็บอกว่านะทศกัณฐ์เนี่ยได้ตัดหัวทั้ง10เนี่ยเพื่อบูชาศิวลึงนะครับแล้วพระศิวะเนี่ยก็เสด็จออกมาจากศิวลึงเพื่ออวยพรให้ ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ยทศกัณฐ์ได้เปลี่ยนใจกลายเป็นผู้ที่นับถือพระศิวะไป จนท้ายสุดแล้วในเรื่องรามายณะพระวิษณุจะต้องลงไปปราบทศกัณฐ์นะฮะเป็นการกดนะฮะไสยวนิกายโดยการแต่งคัมภีร์ในไวษณพนิกายนะครับที่เรารู้กันดีนะครับ